เดี๋ยวขอขออภัยจริงๆครับ โอเคนะครับ ในส่วนของทองนะครับ เสียงมาแล้วนะครับ ในส่วนของทองณตอนนี้เองเนี่ย ราคาทองนะครับ ปรับตัวถึงทางทางแยกสำคัญ คือตอนนี้ผมใช้ สองพันห้าสิบสอง นะครับ เป็น เป็นทางแยกครับ ก็คือว่าถ้า ไม่สามารถทะลุนะครับ ผม ผมก็ยังแนะนำฝั่ง short แต่ถ้าทะลุได้ผมจะแนะนำฝั่ง long เลยทันทีนะครับ โดยเป้าด้านบนเนี่ยมองในโซนของบริเวณ สองพันเจ็ดสิบ ครับ ส่วนใครที่ดัก short ด้านล่างเนี่ยยังมองที่เดิมคือลึกมากๆนะครับ แถวโซนของ สองพันยี่สิบสี่ สองพันสิบหก นะครับ ปัจจัยที่ทำให้มองว่ามีโอกาสปรับตัวลงคือ Fed Keep Land นะครับ เมื่อคืนออกมาบอกว่าเขาบอกว่าการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยจะเห็น เอ่อครับ การลดดอกเบี้ยจะเห็นจริงๆเนี่ยคือเขามองที่เดือนเจ็ดครับกับเดือนเก้าที่จะลด เพราะณตอนนี้อัตราเงินเฟ้อยังไม่ลงต่ำกว่าที่เขาคิดเอาไว้ ยังไม่ต่ำนะครับ เพราะว่าในฝั่งของ พี ซี อี เนี่ยเมื่อวานออกมาค่อนข้างที่เซอร์ไพรส์ตลาดนะ เพราะตอนแรกคาดการ สองจุดหก ลงมาเหลือ สองจุดสี่ มัน มันทำให้ตลาดคาดว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยเฟดจะขึ้นลดดอกเบี้ยหรือเปล่า เฟดบอกว่ายังครับ เมื่อวาน เมื่อวานมีการถามกับเฟดคีปแลนด์เลย ทำให้ราคาทองเนี่ยมันไม่ได้ มันไม่ได้ขึ้นไปแรงครับ มันโดนกดจากเรื่องนี้แหละ แล้วเราลุ้นว่าในช่วงของตอนกลางคืนที่ตลาดสหรัฐเปิดเนี่ย จะมีโอกาสที่จะเห็นภาพของการโดนกด นะครับ เรื่องของราคาทองเนี่ยอาจจะโดนกดลงมาและดอลลาร์เนี่ยอาจจะแข็งขึ้นไป จากการที่ส่งสัญญาณว่าฉันยังไม่ลดดอกเบี้ย นะครับ นี่คือความเสี่ยงนะสำหรับทองนะครับที่จะโดนกดนะ โอเค ใช้ สองพันห้าสิบสอง เป็นจุดตัดสินใจซื้อหรือขายครับ ส่วนบาท